ปีเริ่มต้นของโย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne พอดคาสต์กับยุราตรีค่ะ วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของปีของโย คงรู้สึกว่าโยมันคืออะไร เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันนะคะ อยากให้คุณลองคิดดูสิว่าในความคิดของคุณผู้สูงอายุในปัจจุบันนี้ที่คุณเห็นมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน หลายคนอาจจะคุ้นเคยในรูปแบบเดิมๆ ที่คนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ที่ไม่ได้ทำงานแล้ว และต้องอาศัยอยู่ที่บ้าน บางท่านอาจจะพึ่งพาเงินบำนาญ บางท่านอาจจะพึ่งพาลูกหลานในการเลี้ยงดู เพื่อการดำเนินชีวิต ซึ่งกำลังเป็นปัญหาใหญ่ทั่วโลกในเรื่องของงบประมาณ การดูแลผู้สูงอายุในระยะยาว เราอยากให้คุณลองสลัดภาพที่เราพูดไปทั้งหมดเมื่อกี้นี้ออกไปก่อน เพราะปัจจุบันนี้ในประเทศที่พัฒนาแล้ว เขาได้นิยามวัยเกษียณเหล่านี้กำลังเปลี่ยนไป ในเว็บไซต์ของ The Economist ได้ระบุไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่า ปีนี้เป็นปีที่เริ่มต้นยุคสมัยของกลุ่มโย แล้วกลุ่มโยคืออะไร คำว่าโยนั้นย่อมาจากคำว่ายังโอ ที่ใช้เรียกกันในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งหมายถึงกลุ่มของผู้สูงอายุที่มีอายุอยู่ระหว่าง หกสิบห้า จนถึง เจ็ดสิบห้า ปี ที่ยังดูเด็ก ซึ่งความหมายของเด็กในที่นี้ หมายถึงยังเป็นผู้สูงอายุที่ยังคงแอคทีฟ เป็นผู้สูงอายุที่ยังสามารถทำงานได้ มีปฏิสัมพันธ์ต่อสังคม มีสุขภาพที่ดี และที่สำคัญมีฐานะทางการเงินค่อนข้างดีอีกด้วย ลักษณะเด่นของคนกลุ่มโยนี้ โยยังทำงานอยู่ และก็ทำทุกอย่างที่อาจจะดูขัดจากธรรมเนียมของคนแก่ คนกลุ่มนี้ จะไม่เลี้ยงหลานอยู่บ้าน จะไม่นั่งคอยรถพุ่มพวงผ่านหน้าบ้าน แล้วกวักมือซื้อของหรือนั่งเล่นไลน์ตอนเช้าๆ ส่งสติ๊กเกอร์ คนกลุ่มนี้จะมีอีกบุคลิกหนึ่ง เขาจะกระฉับกระเฉง อาจทำงานเป็นที่ปรึกษา อาจทำงานเป็นเจ้าของกิจการ ชอบเดินทางท่องเที่ยวและก็ใช้จ่าย หากคุณทำงานอยู่ในธุรกิจการท่องเที่ยวหรือสายการบิน คุณก็จะรู้ว่าคนกลุ่มโยเป็นลูกค้าที่ต้องจับตามองไม่น้อยไปกว่าคนหนุ่มสาวทีเดียว เอ ถ้าเป็นแบบนี้ คนกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นโย ควรจะเป็นคนในรุ่นไหนล่ะ อืม คำตอบก็คือเป็นคนรุ่นเบบี้บูมเมอร์เต็มเต็มตัว โดยเฉพาะบูมเมอร์ในประเทศที่พัฒนาแล้วเสียด้วย คนเหล่านี้จะเกิดอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง พอถึงปี สองพันยี่สิบ ในปีนี้ คนกลุ่มนี้ก็จะมีอายุประมาณราวๆ หกสิบ ถึง หกสิบห้า ปี พอดีเลย เรียกได้ว่าเป็นคนแก่รุ่นกระเตาะได้เต็มปาก และเนื่องจากเป็นคนรุ่นบูมเมอร์ รุ่นบูมเมอร์หมายถึงว่าเป็นช่วงที่มีคนเกิดเยอะๆนั่นเอง คนกลุ่มนี้จึงมีจำนวนมากตามไปด้วย ประมาณว่าในปี สองพันยี่สิบ นี้ ในประเทศที่ร่ำรวย จะมีคนที่เป็นกลุ่มสูงอายุ ที่มีอายุระหว่าง หกสิบห้า ถึง เจ็ดสิบสี่ ปี มีอยู่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านคนทีเดียวนะ หรือถ้าคิดเป็นจำนวนของประชากร ก็ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมด ซึ่งถ้าเทียบกับปี สองพัน มันก็เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ในปี สองพัน ที่ผ่านมา เราจะมีคนกลุ่มอายุ ที่เป็นผู้สูงอายุประมาณ เก้าสิบเก้า ล้านคน ถ้าเทียบกับจำนวนประชากรทั้งหมด ก็อยู่ที่ราว แปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร เรียกได้ว่าจากปี สองพัน ผ่านมา ยี่สิบ ปี ในปี สองพันยี่สิบ ในปีนี้ เรามีประชากรที่เป็นคนกลุ่มสูงอายุ เพิ่มขึ้นจาก เก้าสิบเก้า ล้าน กลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านคน เพิ่มขึ้นมากไม่น้อยทีเดียว เรียกได้ง่ายว่าเป็นคนกลุ่มเกษียณที่ค่อนข้างจะมีจำนวนเยอะ แต่คนกลุ่มนี้ ณ ปีนี้ ในประเทศที่กำลังพัฒนาแล้ว จะเป็นคนกลุ่มสูงอายุที่จะเกษียณอายุช้าลง หรือพูดง่ายๆว่ายังดูหนุ่มสาว แม้จะมีอายุที่มากขึ้นนั่นเอง แต่คนกลุ่มโยไม่ได้มีแค่จำนวนที่มากขึ้นเท่านั้น คนกลุ่มโยนี้ยังมีสุขภาพที่ดีกว่า และที่สำคัญมีฐานะที่มั่งคั่งกว่าด้วย เมื่อเทียบกับคนรุ่นราวคราวเดียวกันในรุ่นก่อนหน้านี้อีกด้วย แล้วทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ เราคงต้องมาเน้นกันที่สุขภาพ ถือว่าเป็นข่าวดีไม่น้อย เพราะจากเดิมปัญหาสังคมของผู้สูงวัยที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นปัญหา จะได้รับการแทนที่ด้วยกลุ่มคนสูงวัยที่ยังมีศักยภาพในการทำงานอยู่ ทำให้เรื่องของสวัสดิการต่างๆที่รัฐต้องสนับสนุนลดน้อยลงไป และมีงานวิจัยหลายชิ้นออกมาบอกว่า ผู้สูงอายุยิ่งทำงานมากเท่าไหร่ สุขภาพก็จะยิ่งดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของสมอง ทำให้มีอายุที่ยืนยาวขึ้น แน่นอนถ้าเราพูดถึงสุขภาพ คนกลุ่มสูงวัยนี้ สุขภาพของคนทั่วไป ปกติถ้าอยู่ในกลุ่มของคนสูงวัย ก็มักจะต้องมีสุขภาพที่ย่ำแย่ลง แต่ผู้สูงอายุในกลุ่มของโยนั้น สุขภาพจะย่ำแย่น้อยลงกว่าที่คนแก่ทั้งหลายเคยเป็นมาในประวัติศาสตร์ทีเดียวเลย ข้อมูลตรงนี้ได้รับการสนับสนุนจากองค์การอนามัยโลก หรือชื่อเต็มๆ World Health Organization เราสามารถเรียกย่อๆได้ว่า ดับเบิลยู เอช โอ ซึ่ง ดับเบิลยู เอช โอ ก็ได้ประมาณการเอาไว้ว่า คนกลุ่มโยกลุ่มนี้จะมีอายุขัยที่เพิ่มสูงขึ้น สามจุดเจ็ด ปี อือหือ อายุจะยืนยาวมากขึ้น สามจุดเจ็ด ปีทีเดียวนะ จะเป็นช่วงเวลาที่สุขภาพดีถึง สามจุดสอง ปี ก็คืออาจจะมีผู้ป่วยติดเตียงระยะสุดท้าย เหลืออยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดห้า ปี หรือพูดง่ายๆว่าแค่ครึ่งปีเท่านั้น ก่อนหน้านั้นยังใช้ชีวิตลั้นลาได้สนุกสนาน ตามที่ใจต้องการ เพราะสุขภาพไม่ได้แย่ลงมากนัก เหมือนคนกลุ่มอายุรุ่นก่อนๆหน้านี้ ที่อาจจะป่วยหรือมีสุขภาพย่ำแย่เป็นเวลานานก่อนที่จะสู่วาระสุดท้าย นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะ ของคนกลุ่มโย เรามาดูอีกเรื่องหนึ่ง ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยของคนกลุ่มโย เขาก็พบว่าในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า จนถึงปี สองพันสิบสาม ความมั่งคั่งหรือฐานะโดยเฉลี่ยของครอบครัวที่มีผู้นำครอบครัวอายุ หกสิบสอง ปีขึ้นไปนั้น ในอเมริกาเพิ่มสูงขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพูดง่ายๆว่ารวยเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่า ทำให้มีรายได้เฉลี่ยราวปีละ สองแสนหนึ่งหมื่น เหรียญ และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนในกลุ่มอื่นๆ ทั้งที่แก่กว่า และรวมถึงคนที่เป็นหนุ่มสาวกว่าด้วย กลับเป็นกลุ่มที่มีรายได้หรือความมั่งคั่งลดลง เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งของคนกลุ่มโยนะคะ ก็คือเรื่องของการทำงาน เราจะเห็นว่าตามที่เราได้กล่าวไป คนกลุ่มโยหรือผู้สูงอายุในกลุ่มโยนี้ แม้จะดูมีจำนวนมาก และคนในกลุ่มนี้สุขภาพดี และก็ร่ำรวยอย่างไม่พอนะคะ คนกลุ่มโยกลุ่มนี้ยังเป็นกลุ่มคนที่ทำงานยุ่งไม่แพ้คนหนุ่มสาว เช่นกัน ซึ่งในปี สองพันสิบหก เขาก็พบว่าในประเทศที่ร่ำรวย คนกลุ่มโยที่มีอายุในช่วงระหว่าง หกสิบห้า จนถึง หกสิบเก้า ปี ยังคงทำงานกันอยู่มากกว่า หนึ่งในห้า และตัวเลขนี้ยังมีแนวโน้มพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว พูดอีกอย่างง่ายๆก็คือ คนแก่ไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆกันแล้ว แต่ยังออกมาทำงานกันอย่างแข็งขัน เราจะพบด้วยว่าการทำงานนี่แหละที่ช่วยให้คนเรามีสุขภาพแข็งแรงยาวนานขึ้น จากการศึกษาของเยอรมัน พบว่าคนที่ทำงานหลังเกษียณมีความสามารถในการรับรู้ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า cognitive capacity ดีกว่าคนที่ไม่ได้ทำงาน ด้วยความสามารถนี้จะมีพอๆกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเอง ประมาณ หนึ่งจุดห้า ปี หรือพูดง่ายๆว่า หนึ่ง ปีครึ่งทีเดียว แล้วคนกลุ่มโยนี้น่าจะเป็นที่หมายตาของกลุ่มธุรกิจกลุ่มไหนกันบ้างล่ะ เพราะคนกลุ่มโยนี้มีทุกอย่างครบ ไม่ว่าสุขภาพที่ดี ฐานะการเงินที่ร่ำรวย การทำงาน ที่ดูยุ่งยุ่ง เรามาดูเรื่องของธุรกิจ ที่กำลังมาตอบโจทย์คนกลุ่มโยกันนะคะ คนในกลุ่มนี้แหละที่จะก้าวเข้ามาในเรื่องของการบริโภค การบริการ รวมถึงเรื่องของตลาดการเงิน เรามาดูกลุ่มธุรกิจอันแรกที่เขาหมายตากลุ่มโยอยู่ นั่นก็คือกลุ่มธุรกิจของการท่องเที่ยว ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา คนที่มีอายุอยู่ในกลุ่ม หกสิบ ปี ถือเป็นลูกค้าคนสำคัญในกลุ่มธุรกิจสายการบิน และการท่องเที่ยว เพราะคนกลุ่มโยนี้อย่างที่เราบอกสุขภาพก็ดี ฐานะการเงินก็มั่งคั่ง เพราะดังนั้นคนกลุ่มนี้จึงยินดีที่จะจ่ายในค่าบริการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว เรามาดูอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ คือกลุ่มของบริษัทประกันชีวิต คนในกลุ่มโยนี้จะเป็นลูกค้าในกลุ่มที่มีเงินเก็บอยู่ในบัญชีของพวกเขามากที่สุด ด้วยเหตุนี้จึงทำให้คนกลุ่มนี้สามารถนำเงินออกไปใช้เพื่อสันทนาการในช่วงที่มีเวลาว่างมากขึ้น ควบคู่กับการเก็บเงิน ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็จะเก็บเงินสำหรับการลงทุน ซึ่งถือเป็นความท้าทายและเป็นกลุ่มที่บริษัทประกันให้ความสำคัญมากที่สุดกลุ่มหนึ่ง และสุดท้ายเป็นกลุ่มที่หมายตากลุ่มคุณกลุ่มโยอยู่ก็คือกลุ่มของมหาวิทยาลัย เป็นที่น่าสนใจมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนในกลุ่มโยคนกลุ่มนี้มักจะต้องการเติมความรู้ให้กับตัวเองอยู่เสมอด้วย พูดง่ายๆว่าสุขภาพก็ดี ฐานะการเงินก็มั่งคั่ง การทำงานก็ดูยุ่งๆ แถมยังแบ่งเวลาไปหาความรู้เพิ่มเติม เรียนรู้ตลอดเวลาอีกด้วย นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มหาวิทยาลัยใหญ่ๆ หลายแห่งเริ่มเปิดการเรียนการสอนสำหรับคนกลุ่มผู้สูงวัยและคนที่เกษียณแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็มีแผนกที่เรียกว่า Division for Continuing Education ต่อให้แก่แค่ไหน แต่ถ้ายังมีไฟอยู่ ยังอยากจะเรียนอยู่ ก็สามารถมาสอบหรือสมัครเข้าเรียนได้แบบเดียวกับเด็กๆเลย นั่นก็คือกลุ่มธุรกิจที่หมายตาคนกลุ่มโยอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการท่องเที่ยว กลุ่มบริษัทประกันชีวิต รวมทั้งกลุ่มมหาวิทยาลัยด้วย แล้วต่อจากนี้จะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้น เพื่อตอบรับกับเทรนด์ของโยล่ะ ในเว็บไซต์ของ The Economist ก็ได้บอกว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สามระดับด้วยกัน ระดับแรกก็คือการรับรู้ของเราเอง ระดับที่สองก็คือระดับของรัฐ และระดับสุดท้ายก็คือการเปลี่ยนแปลงนโยบายที่เกี่ยวกับสุขภาพ ทั้งของภาครัฐและประกันสุขภาพ เรามาดูระดับแรกกันก่อนนะคะ การรับรู้ของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการรับรู้ในเรื่องของวัฒนธรรม เพราะคนส่วนใหญ่มักจะคุ้นเคยหรือคุ้นชินกับการมองว่าคนแก่เป็นคนที่ไม่ทำงาน เลิกทำงานแล้ว ไม่ได้อยู่ในวัยที่สร้างผลิตภาพในสังคมได้ ก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าจำกัดสิทธิคนแก่ในหลายเรื่อง เช่น การประกาศรับคนโดยจำกัดอายุ หรือการจำกัดอายุพนักงานที่สามารถทำพาร์ทไทม์ได้ ระดับที่สองคือระดับของรัฐ ระดับของรัฐก็ต้องเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโครงสร้างและนโยบายสาธารณะต่างๆ เพื่อให้มันตอบรับกับคนกลุ่มใหม่ ก็คือคนกลุ่มโยนั่นเอง และสุดท้ายก็คือการเปลี่ยนแปลงนโยบายที่เกี่ยวกับสุขภาพ ทั้งของภาครัฐและประกันสุขภาพ ซึ่งในอดีตนั้นคนส่วนใหญ่มักจะจ่ายเงินกับค่ารักษาพยาบาลที่เกิดจากการเจ็บป่วย แต่ต่อนนี้ไปเราจะเปลี่ยนจากการตั้งรับมาเป็นการป้องกัน เพื่อไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยขึ้น น่าจะดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนที่เมื่อก่อนนี้จะเบิกไม่ได้ ต้องรอให้ป่วยก่อน จึงจะสามารถเบิกได้ ซึ่งเราจะพบว่าในประเทศส่วนใหญ่ การเบิกจ่ายในเชิงป้องกันนั้นมีเพียงแค่น้อยมาก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่ต่อไปตัวเลขตรงนี้จะเริ่มเปลี่ยนไป และเริ่มพุ่งสูงขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสามสิบ ซึ่งจะเป็นวิธีที่ได้ผลดีและมีประสิทธิภาพต่อสังคมโดยรวม แต่ประเด็นปัญหาของคนกลุ่มโยนั้นก็คือทัศนคติของสังคม แม้ว่าคนกลุ่มโยนั้นจะดูแข็งแรงทำอะไรได้มากมาย แต่สังคมก็ยังมีทัศนคติที่ไม่ได้เปิดกว้างเท่าไหร่กับคนกลุ่มโยนี้ แม้ว่าคนกลุ่มโยจะมีเงิน มีสุขภาพที่ร่างกายที่แข็งแรง แต่คนในสังคมก็มักจะมองว่าคนในกลุ่มโยนั้นเป็นคนล้าหลังในเรื่องของเทคโนโลยี และก็ช้าเกินไปที่จะทำงานในยุคสังคมดิจิทัลนี้ องค์กรโดยส่วนใหญ่จะมองว่าคนที่มีอายุมากไม่สมควรทำงานที่มันท้าทาย หรือมีคุณค่ามากนัก และนี่ก็คือปัญหาสำคัญในชีวิตบั้นปลายของการทำงาน องค์กรส่วนใหญ่มักจะมองว่าคนกลุ่มโยน่าจะเป็นพี่เลี้ยง หรือทำงานในมุมมองอื่นๆ มากกว่างานที่ท้าทาย เราจะเปลี่ยนวัฒนธรรมขององค์กรในเรื่องของการทำงานต่อคนกลุ่มโยนี้ มันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายนัก แต่ก็เชื่อได้อย่างหนึ่งว่า หากต่อไปอัตราการเกิดยังต่ำ การแพทย์ก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้คนเรามีอายุยืนมากขึ้น คนใกล้เกษียณก็จะได้ผลดีหลายอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีในการมีแรงงานทำงานระบบ เพราะว่าต่อไปคนกลุ่มหนุ่มสาวก็จะมีน้อยลง เนื่องจากมีอัตราการเกิดที่ต่ำ และแนวโน้มนี้ก็จะเกิดขึ้นในหลายๆประเทศ หากเรามองถึงศักยภาพโดยรวมของคนกลุ่มโย ทางที่มีความสามารถ ความมั่นคงทางการเงิน ความใฝ่รู้ไม่ยอมแก่ ก็น่าจะเป็น เทรนด์สำคัญของทศวรรษที่จะมาถึงจริงๆ เพราะมันคือจุดตั้งต้นของสังคมผู้สูงวัยแบบใหม่ เราลองมาดูซิว่าสังคมนี้จะเกิดขึ้นจริงๆ ของผู้สูงวัยในกลุ่มนี้ได้ไหม เวลาจะเป็นคำตอบที่ดี ยังไงก็ตาม เราก็หวังว่าไม่ว่าจะเป็นคนกลุ่มไหน อายุเท่าไหร่ ทุกคนก็ยังอยากทำงานอยู่นะคะ ลองเปิดโอกาสให้กับคนทุกคน ก็น่าจะดีถ้าเขาสามารถทำได้ และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเว็บไซต์ วันโอวัน ดอท เวิลด์ และเว็บไซต์ อย่างแฮปปี้ เรื่องราวทั้งหมดที่มาฝากก็มีเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ